สวัสดีค่ะ หลายๆคนคงจะผ่านเรื่องที่ไม่คาดคิดมาก่อนนะคะในชีวิต ทุกๆคนหลายๆคนก็จะพยายามข้ามผ่านสิ่งเหล่านั้นไปให้ได้ วันนี้ Papa มีคำคมมาฝากทุกๆท่านนะคะ หากมีเพียงแค่วันเดียวในชีวิตของคุณ ใช้เวลาอยู่กับคนที่คุณรัก และมอบความสุขให้กับพวกเขา อย่าให้ความผิดหวังทำลายความสุขที่เคยมี ชิมอาหารที่คุณรัก ไม่ต้องคิดถึงแคลอรี่ แค่สัมผัสความอร่อยก็พอ ความสุขไม่ได้อยู่ในการมองหาสิ่งที่ยากลำบาก เราสามารถพบความสุขได้ในสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน แรงบันดาลใจในการมองด้วยสายตาที่สดใส รอยยิ้มจะบ่งบอกถึงความสุขภายในใจ สัมผัสความสุขและเป็นแสงสว่างที่เราสามารถแสดงให้ผู้อื่นเห็น ความสุขไม่เพิ่มขึ้นเมื่อคุณถือได้ในมือ แต่มันเกิดขึ้นเมื่อคุณถือไว้ในใจ รอยยิ้มที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่มันมาจากความสุขที่อยู่ภายในตัวเรา ความสุขคือการใช้ชีวิตในขณะที่เรามีอะไรอยู่แล้ว ไม่ใช่การรอคอยสิ่งที่ยังไม่มี อย่าลืมยิ้ม ยิ้มของคุณอาจเป็นแสงสว่างในชีวิตของคนอื่น ความสุขคือการสร้างความรู้สึกที่ดีให้กับตัวเราเอง และแบ่งปันกับคนอื่น รอยยิ้มเป็นกระจกที่สว่างแสง มันสามารถกระจายความสุขได้ทั่วโลก ความสุขที่แท้จริงคือการรับรู้ความสำคัญของสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิต และรอยยิ้มของคนที่คุณรัก ให้รอยยิ้มของคุณกระจายสู่โลกใบนี้ และดูสิ่งที่ดีเกิดขึ้น ความสุขเริ่มต้นด้วยการยิ้ม และยิ้มของคุณอาจเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตคนอื่น รอยยิ้มไม่เพียงแค่เครื่องหมายของความสุข แต่เป็นกำลังใจให้แก่คนอื่น รอยยิ้มเป็นวิธีที่สมบูรณ์แบบที่สุดในการแสดงความสุขที่อยู่ในใจของเรา ความสุขเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นและแบ่งปันได้ ใช้รอยยิ้มของคุณเพื่อสร้างสัมพันธ์ที่ดีและความสุขที่ยิ่งใหญ่ รอยยิ้มที่แท้จริงเป็นการแสดงความสุขที่ไม่มีคำอธิบาย ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราต้องการ แต่ขึ้นอยู่กับการรับรู้และยอมรับสิ่งที่เรามี รอยยิ้มเป็นเครื่องมือที่แสดงความสามารถของเราในการเผชิญหน้ากับชีวิต ความสุขคือการมองหาเรื่องดีๆ แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก รอยยิ้มเป็นการกระจายพลังบวก และความหวังให้กับผู้อื่น ความสุขมาจากการใช้ชีวิตในปัจจุบัน และความยินดีกับสิ่งที่มี รอยยิ้มไม่แคร์ว่าคุณมีเหตุผลที่จะยิ้มหรือไม่ แต่มันสามารถสร้างเหตุผลให้คุณยิ้ม ความสุขคือการเรียนรู้ที่จะเปิดใจและรับรู้ความสำคัญของชีวิต รอยยิ้มเป็นการกระจายความสุขให้กับคนรอบข้าง และมันกลับมาสู่เราเอง ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ได้จากสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่มันมาจากการรับรู้และให้ค่ากับสิ่งที่มีอยู่ รอยยิ้มที่แท้จริงเป็นภาษาที่ทุกคนเข้าใจ แม้ในยุคที่ไม่มีคำพูด ความสุขไม่ใช่ปลายทาง แต่เป็นการเดินทางของชีวิต รอยยิ้มเป็นการกินอาหารที่ให้ความอร่อยแก่จิตใจ ความสุขเป็นผลสำเร็จของการยอมรับสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ รอยยิ้มคือเส้นทางสู่ความสุข และเราคือผู้เดินทางบนเส้นทางนั้น ความสุขอยู่ที่แรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์และทำสิ่งที่รัก รอยยิ้มเป็นการต้อนรับความสุขให้เข้ามาในชีวิตของเรา ความสุขไม่ใช่การมีทุกสิ่ง แต่การรับรู้ค่าของสิ่งที่มี รอยยิ้มเป็นกำลังใจที่ทำให้เราก้าวข้ามความยากลำบากได้ ความสุขคือการเป็นตัวเราเอง และรอยยิ้มเป็นการแสดงตัวตนของเรา ความสุขมาจากการให้และรับ สร้างสัมพันธ์ที่ดี และรับรู้ความสำคัญของการแบ่งปัน รอยยิ้มเป็นการเปิดทางสู่ความสุข ส่งเสริมความเชื่อมั่นและพลังให้กับเรา ความสุขไม่เพียงแค่เป้าหมาย แต่เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นในทุกวัน รอยยิ้มเป็นภาษาที่ไม่ต้องการคำพูด เพราะมันสื่อถึงความรู้สึกได้อย่างชัดเจน ความสุขมาจากความสัมพันธ์ที่ดี การเข้าใจและความรักที่แท้จริง รอยยิ้มเป็นอาวุธที่ทำให้เราแข็งแกร่งในการเผชิญหน้ากับความท้าทาย ความสุขคือเมื่อคุณรู้ว่าคุณเป็นตัวของคุณเองและมีความสำคัญ รอยยิ้มที่แท้จริงสร้างพลังให้เราและผู้คนรอบข้าง ความสุขไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เรามี แต่อยู่ในวิธีที่เรามองสิ่งเหล่านั้น รอยยิ้มเป็นภาษาที่ใช้ในการแบ่งปันความปรารถนาดีแก่ผู้อื่น ความสุขคือการมองหาเรื่องดีๆ แม้ในช่วงเวลาที่มืดมน รอยยิ้มสร้างบันดาลใจและประกอบด้วยพลังให้กับเราและคนรอบข้าง ความสุขไม่ใช่สิ่งที่เราจับตามอง แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของเรา รอยยิ้มสร้างพลังบวกในชีวิตของเรา และสร้างกระแสความสุขต่อไป ความสุขมาจากการรักษาความสมดุลของร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ รอยยิ้มเป็นเครื่องมือที่แสดงความสามารถของเราในการเผชิญหน้ากับชีวิต ความสุขอยู่ในการเชื่อมั่นและสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเราและผู้อื่น รอยยิ้มเป็นอิสระที่อยู่ในใจของเรา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับ Papa ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ